Do what you can when you can. Do it.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมแอม FX ครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากหายไปนานนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดของ indicator ซึ่ง indicator ที่ผมจะมาแนะนำให้วันนี้นะครับ เป็น indicator ตัวแรกเลยที่ผมใช้งานนะครับ มันจะมีความแม่นยำค่อนข้างมาก แต่ว่าก็ จุดอ่อนของมันนะครับ ก็คือมันจะให้สัญญาณที่ค่อนข้างช้า แต่มันก็คือชัวร์นะครับ indicator ตัวนี้ก็จะชื่อ macd นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเรียกตรงตัวเลยว่า MACD นะครับ ผมก็เลยจะพูดหัวข้อวันนี้นะครับว่า macd มีดีที่ความแม่นนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับเจ้าเครื่องมือที่ชื่อ macd ก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรแล้วก็ได้มายังไงนะครับ macd เนี่ยจะย่อมาจากคำว่า moving average convergence divergence นะครับ แน่นอนว่าคำว่า moving average เนี่ยมันก็คือเส้นค่าเฉลี่ย ส่วน convergence มันคือการที่เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยวิ่งไปในทิศทางเดียวกัน หรือว่าวิ่งเข้าหากันนะครับ ส่วน divergence มันก็คือการที่เส้นค่าเฉลี่ยวิ่งแยกออกจากกันนะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยที่นำมาใช้นะครับก็จะเป็นค่าเฉลี่ยแบบ exponential นะครับ เราก็นำค่าเฉลี่ยที่ได้เนี่ยมาพลอตอยู่ในรูปแบบของกราฟนะครับ ต่อมานะครับ MACD เนี่ยบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ ข้อแรกนะครับก็จะบอกแนวโน้มของราคานะครับ หรือว่าเทรนด์ว่ามันเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงนั่นเองนะครับ ส่วนอย่างที่2นะครับก็คือจะบอกแรงส่งของราคานะครับ หรือว่า ราคาเนี่ยมันมีโมเมนตัมก็คือว่ามันมีแรงขึ้นหรือแรงลงเนี่ยมากแค่ไหนนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูหน้าตาของเจ้าเครื่องมือที่ชื่อว่า macd กันนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็น ในรูปนี้นะครับ ก็จะมีสิ่งสำคัญประกอบด้วยกัน 3 อย่างนะครับ ก็คือ เส้นนะครับ เส้นสีแดงๆนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นเส้น Signal แล้วก็แท่งๆนะครับ บางคนจะเรียกเป็นภูเขา หรือว่าเป็น คลื่นเป็นอะไรก็แล้วแต่มองนะครับ ส่วนตรงกลางนี้นะครับที่เห็นเป็นเส้นตัดนะครับ ก็จะเป็นเส้นศูนย์นะครับ ส่วนสำคัญของ macd ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ มีเส้น Signal Line มีภูเขา แล้วก็มีเส้นศูนย์นะครับ เอาล่ะ คราวนี้ก็มาถึงตอนสำคัญนะครับ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่เราควรจะออก order buy หรือว่าออก order sell นะครับ เราก็จะมาพูดกันถึงการ ออก order buy ก่อนแล้วกันครับ หรือว่าการที่เครื่องมือ macd เนี่ยส่งสัญญาณ buy signal นะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือ MACD เนี่ย ควรจะต้องมากกว่า0นะครับ หรือว่าตัด0ขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับ ตัว MACD เนี่ยต้องตัด Signal Line ขึ้นนะครับ หรือว่า MACD มีค่าที่มากกว่า Signal Line นะครับ เดี๋ยว จะย้อนกลับมาดูรูปนะครับ ก็คือว่าข้อแรก นะครับ MACD มากกว่า 0 หรือว่าตัด 0 ขึ้นนะครับ ก็คือ ก็คือตรงนี้นะครับ MACD ก็คือแท่งภูเขาเนี่ยนะครับ ตัดศูนย์ขึ้น ยกตัวอย่างอย่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือภูเขา ตอนนี้อยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วก็ตัดเหนือศูนย์ขึ้นมา พร้อมกับตัด Signal Line เส้น Signal ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยให้เราออก Order Buy นะครับ ต่อมา Sell Signal นะครับ หรือว่าการส่งสัญญาณเราออก Order Sell ก็ตรงกันข้ามเลยนะครับ ก็คือ ข้อแรก MACD ต้องมีค่าน้อยกว่า0นะครับ หรือว่าตัด0ลง ข้อที่ 2 MACD ต้องตัด Signal Line ลงนะครับ ย้อนกลับไปดูรูปนะครับ ก็คือตรงนี้ ยกตัวอย่างอย่างตรงนี้นะครับ ถ้า ภูเขานะครับ หรือว่าตัว MACD เนี่ยตัด Signal Line ลงนะครับ แล้วก็มาตัดลง ตัดศูนย์ลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากด Order Sell นะครับ คราวนี้เราก็จะลองมาดูตัวอย่างจริงๆกันในโปรแกรม MT4 นะครับ เพื่อนๆก็เปิด โปรแกรม MT4 ขึ้นมาเลยนะครับ เราก็จะได้หน้าตา แบบนี้ ถ้ายังไม่มีเราก็คลิกตรงนี้นะครับ ตรงช่อง Indicator นะครับ แล้วเราก็ลากตัว MACD เข้ามาในกราฟ แล้วเราก็ตอบโอเคไปนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะเดี๋ยวผม ขอปิดแท็บตรงนี้ลงไปนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ สำหรับการใช้งานตัวเครื่องมือ MACD นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะใช้ time frame นะครับ day หรือว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าใครแบบ ต้องการเทรดเร็วหน่อยนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ เครื่องมือ MACD ผมขอให้ใช้ time frame H4 นะครับ หรือว่า 4 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็จะให้สัญญาณที่แม่นยำมากกว่า เพราะถ้าหากเพื่อนๆใช้ time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับ ก็อาจจะโดนสับขาหลอกได้ง่ายนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะว่าตัวเครื่องมือ MACD เนี่ยจุดอ่อนของมันคือ จะให้สัญญาณที่ค่อนข้างช้านะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะดูใน time frame ที่ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับ คราวนี้เราก็มาดูเลยว่า ตัวสัญญาณนะครับ ที่บอกว่า MACD เนี่ยให้สัญญาณ 2 ข้อคือ เทรนนะครับหรือว่าแนวโน้มกับโมเมนตัมหรือว่าแรงส่งนะครับ ข้อแรกนะครับเทรนก็คือพูดง่ายๆว่าดู เส้นศูนย์นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเรียกว่าใต้น้ำหรือว่าเหนือน้ำนะครับ การที่ตัว MACD เนี่ย ยืนขึ้นอยู่เหนือน้ำโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำหรือว่าอยู่เหนือศูนย์นะครับ ก็แปลว่าเทรนนั้นเป็น up trend นะครับ หรือว่าแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ส่วนโมเมนตัมหรือว่าแรงส่งเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ก็คือสังเกตได้จาก ตัว MacD หรือว่าแท่งภูเขาเนี่ยนะครับ มันจะ ตัดหรือว่าระยะห่างระหว่างตัว MacD กับเส้น Signal Line นะครับ ผมยกตัวอย่างดูตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ตัว MacD ตัดขึ้นละ แล้วก็ ฉีกตัวห่างออกจาก เส้น Signal Line ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วตัดขึ้นเหนือศูนย์ แต่พอตัดขึ้นเหนือศูนย์แล้วเนี่ย สังเกตเห็นว่าช่อง ระยะห่างระหว่างตัว MacD กับเส้น Signal Line ค่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆนะครับ ความหมายนะครับก็คือว่าการที่ ตัวเส้น MacD กับเส้น Signal Line เนี่ยยิ่งห่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ก็แปลว่าแรงส่งเนี่ยหรือว่าโมเมนตัมเนี่ยก็ยิ่งมีแรงมากเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้น MACD หรือว่า ตัวแท่งภูเขาเนี่ย กับเส้น Signal Line เนี่ยเริ่มเข้าหากันหรือว่าบีบแคบลง ก็แปลว่าแรงเริ่มหมดนะครับ ซึ่งการอย่างยกตัวอย่าง ในกราฟที่เห็นตรงนี้นะครับ การเข้าออเดอร์เนี่ยก็จะเข้าได้ 2 รูปแบบนะครับ สำหรับคนที่ ใจร้อนหน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะเสี่ยงหรือว่าเข้าออเดอร์ แรกหรือว่าแบ่งเป็น 2 ไม้ก็ได้นะครับ ไม้แรกอาจจะตัดสินใจเข้าในตอนที่ MACD เนี่ยตัด Signal Line ขึ้นตั้งแต่ยังอยู่ใต้น้ำนะครับ ก็สามารถเข้าออเดอร์ได้นะครับ แล้วก็รอครับ เพราะว่าดูแล้วโมเมนตัมยังแรงอยู่นะครับ ก็คือ MACD กับ Signal Line เนี่ยยังมีช่องไฟห่างกันนะครับ แต่พอเริ่มเนี่ย หัวเริ่มชิดเข้าหากัน MACD กับ Signal Line เริ่มชิดเข้าหากัน ก็ควรจะตัดสินใจ ปิดออเดอร์ Take Profit ไปก่อนนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากบางคนที่ค่อนข้างจะ play safe conservative นิดนึงนะครับ ก็อาจจะรอนะครับ รอให้ ตัว MACD เนี่ย ขึ้นยืนขึ้นเหนือน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าออเดอร์ แต่ก็ถ้าผมวัดดูตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเข้า ออเดอร์ ตั้งแต่ MACD ตัด Signal Line ตรงนี้นะแท่งนี้นะครับ ขึ้นมาแล้ว take profit แถวๆนี้ก็1,000 pip ครับ ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา มาเข้าออเดอร์ตอนที่ ตัว MACD ยืนขึ้นเหนือน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ไปออกออเดอร์แถวๆนี้ ก็น่าจะสัก 400 pip ครับ ก็ได้อยู่ดีครับ กำไรคือกำไรนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจเข้าออเดอร์กันเองนะครับ แต่ว่าก็สิ่งสำคัญเลยนะครับของการ ใช้เครื่องมือ MACD หรือว่าเครื่องมือตัวอื่นนะครับ ผมอยากเน้นย้ำเรื่องของ Margin นะครับ เพื่อนๆควรจะคำนวณ Margin ให้เหมาะสมกับ Time Frame ที่เพื่อนๆใช้ในการเทรดนะครับ ยิ่งเพื่อนๆใช้ Time Frame ใหญ่เนี่ยควรจะเผื่อ Margin ไว้เยอะๆเลยนะครับ คราวนี้เราก็กลับมาที่เครื่องมือ MACD นะครับว่า เราจะมองหา จุดที่เราจะเข้าออเดอร์ได้ยังไงนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมักจะมองหาภูเขาลูกใหญ่ๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ภูเขาลูกใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาที่อยู่บนน้ำหรือว่าใต้น้ำนะครับ แล้วภูเขาลูกนั้นเนี่ยตัด signal line ขึ้นหรือลงเนี่ยจะเป็นจุดที่ เพื่อนๆน่าจะตัดสินใจเข้าออเดอร์นะครับ อย่างน้อยๆ1ไม้จัดไปก่อนนะครับ เราลองมาดูสมมติฐานที่ผม พูดถึงนะครับ ก็คืออย่างเช่นตรงนี้ ก็จัดว่าลูกใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับ จัดว่าลูกใหญ่อยู่ แล้วภูเขาตัดเส้น signal line ลง ถ้าเพื่อนๆดูนี่ก็ ถ้าเผื่อ margin กันไว้ก็1,000 pip ครับ ถ้า time frame H4 นะครับ ก็เป็น1,000 pip ลองดูอีกสักสมมติฐานหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ภูเขาอยู่ใต้น้ำก็ใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ MACD ตัด Signal Line ขึ้น ลองวัดดูครับ 900 pip ครับ ก็ได้อยู่ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆใช้เครื่องมือ MACD เนี่ยแล้วก็ตัดสินใจเข้าออเดอร์พร้อมกับตั้ง TP ไว้สัก ผมว่าสัก 700 pip safe safe แล้วได้แน่นอนเนี่ยจะก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ ลองดูอีกสักอันหนึ่ง ลูกไหนดี ลูกนี้ใหญ่ด้วย ใหญ่ ตัดขึ้นตรงนี้ สมมุติเพื่อนๆเอาตรงนี้เลย ตัดให้ตัดชัวร์แล้วค่อยเข้านะครับผมวัดนะ1,000 pip อีกแล้วครับ จัดไป ก็ วิธีการใช้เครื่องมือ MACD นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ก็ ขอฝากคำพูดสร้างแรงบันดาลใจไว้ให้กับเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ 1 ประโยคนะครับ ถ้าอยากได้น้ำฝนนะครับ ต้องยอมเปียกฝน ถ้าอยากเกี่ยวข้าวก็ต้องยอมเปื้อนโคลนนะครับ แต่ถ้าหากอยากมีชีวิตดีๆ แต่ไม่ยอมแลกอะไรเลยนะครับ มันก็คงจะไม่มีทางนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Can't do it like that. Can't do it like that, baby.